เอาเลยนี่ครับผมก็ต้องขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องประชาชนทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนะครับ อยู่กับผม ZEK KER วันนี้นะครับเรากลับกันมาอยู่กันใน Hardcore Minecraft กันอีกแล้วนะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ยผมได้สร้างโลกใหม่เป็นที่เรียบร้อยนะครับ หลังจากคราวที่แล้วเนี่ยผมได้ตายไปนะครับผม ผมได้ตัดสินใจนะครับว่าเอ่อคราวนี้ผมจะตั้งเป็น เอ่อ อี พี ไปแล้วกันนะครับ แล้วก็สังเกตได้ว่าด้านซ้ายบนเนี่ยจะมีตัวเลขอยู่นะครับ อันนั้นคือจำนวนการตายแล้วกันเนาะ โอเค ประมาณนี้ก็น่าจะแบบว่ามันจะได้ไม่หลาย <laughs> มันจะได้ไม่หลายซีซั่นเกินไปนะครับผม โอเค ไป เราไปรับชมกันเลยนะครับ ตอนนี้ผมกะว่าจะไปดูบ้านข้างบนหน่อยนะครับ ข้างบนมีหมู่บ้านอยู่นะ บริเวณนี้ ไหนขอสำรวจหน่อยสิ ตรงนี้มีเอ่อเป็นโรงไม้ประมาณนั้นนะครับ ไม้เถื่อนรูทมาให้หมดนะครับ ทรัพยากรที่ค่อนข้างสำคัญเลยนะฮะ ชุบ เก็บมาให้หมดเลยนะครับทุกคนผมจำได้นะครับว่าในนี้มันจะมีกล่องซึ่งเป็นของที่ค่อนข้างดีนะครับ ก็จะมีเป็นทองแล้วก็เป็นเหล็กนะครับ แล้วก็ออบซิเดียน ค่อนข้างโอเคเลยนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นไบโอมทะเลทรายเนาะ ก็จะร้อนๆหน่อยนะครับ ร้อนๆหนาวๆ ไม่หนาวสิร้อน เอ้ย ตรงนั้นมันเป็น เป็นดัน ดันเจียนหรือเปล่า เอ่อ อันนี้ เดินไปดูก่อนนะครับ เผื่อมีอะไรดีๆนะ ดูน่ากลัวนะครับไม่น่าเข้านะ โอเค อ่า ผมตัดสินใจไม่เข้าแล้วกันนะครับ เดี๋ยวเราไปดูหมู่บ้านกันอีกสักนิดนึง ซึ่งก่อนหน้านี้นะครับผมก็ได้ตายไปเยอะแล้วเหมือนกันนะครับ แต่ผมว่าเริ่มนับ อี พี ใหม่จากคลิปนี้เลยแล้วกันนะครับ อาจจะเปลี่ยนหลายรอบเดี๋ยวๆลิ้นพัน <laughs> อาจจะเปลี่ยนหลายหลายรอบหน่อยนะครับ ก็เนาะ มันตายเยอะ <laughs> มันตายเยอะนะครับ โอเค อ่า ตอนนี้เป็นเบสโซนเปิดเรียบร้อยนะครับ ผมค่อนข้างร้อนมากนะครับ ตอนนี้ก็รีบลงไปด้านล่างแล้วกัน ตรงนู้นเหมือนจะมีเต็นท์อยู่นะครับ กระโดดไปเลย ชึบ โอเค ซึ่งในเกมนี้นะครับก็ไม่ไม่เหมือน Minecraft ธรรมดานะครับ ค่อนข้างยากเลย เรียกว่ายากเลยดีกว่านะครับสำหรับ mod pack นี้นะ ไม่ว่าไปตรงไหนเนี่ย คุณอาจจะตายได้ทุกที่นะครับ ไม่ว่าจะเดินอยู่เฉยๆในทุ่งหญ้าสวรรณาก็ตามนะครับ คุณอาจจะร้อนตายก็ได้เนาะ บอกเลยว่าถ้าอยากท้าทายเนี่ยเข้ามาเล่นได้เลยนะครับ ผม รู้สึกว่าเต็นท์นี่มันน่าจะมีของดีๆอยู่นะ ตาม จากที่ผมเคยเล่นมานะครับ เดี๋ยวผมไปดับไฟนี้ก่อน กลัวมันจะมี monster ไฟเกิดนะครับ โอ้ได้เป็นเอ่อ iron นะครับ แล้วก็เป็นทองเนาะ ได้ชุดเกราะมาด้วยนะครับ จัดมันเลย เอาละแถวนี้ก็ดูจะเป็น biome ทะเลทรายและก็สวรรณาไปซะหมดเลยนะครับ ก็ค่อนข้างอันตรายเลยนะครับ กลัวจะเป็น hyper นะครับ เอาละทีนี้ผมจะมา craft นะครับ เป็นถังน้ำเนาะ เราจะได้ตักน้ำแล้วก็ใช้ดื่มระหว่างทางได้นะครับ ที่จริงใครจะ craft เป็น canteen ก็ได้นะครับ ก็ craft ง่ายๆเหมือนกันนะครับ แต่ผมชอบแบบนี้เนาะ เอาละต่อไปก็ craft เป็น bandage นะครับ เพื่อเอาไว้ heal ตัวเองเผื่อผม โดนอะไร ที่ไม่พึงประสงค์นะครับ craft แบบนี้เลยนะครับ ง่ายๆเลยนะครับ เกมนี้ก็จะใช้เป็นพวก ของ heal แบบนี้แหละครับ ไม่เหมือนปกติเนาะที่ว่ากินข้าวแล้วก็เพิ่มเลือดได้เลยนะครับทุกคน ต่อไปก็จะ craft เป็น เอ่ม รู้สึกว่าผมจะ craft ผิดนะ อันนี้ผมจะ craft เป็น saddle ด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปขุดหินก่อน แต่ผม craft เอ่อ <laughs> craft pickaxe ไม่ใช่เลยอะไร axe มาทำไมเนี่ย อ่า craft อันนี้มานะครับ โอเค แล้วก็เอามา craft เป็น pickaxe หินนะครับ ชุบ ไปขุดต่อนะครับ เอามาทำโล่หินนะครับ อาจจะกระตุกก็ต้องขออภัยด้วยนะครับทุกคน มีอะไรติชมเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์มาด้านล่างได้เลยนะครับ โอเค ทีนี้เราก็ได้เวลา craft โล่นะครับ ก็วิธีการ craft ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ สามารถอัพได้ถึง โล่เพชรเลยนะครับ ก็จะเป็นวิธีการเดียวกันนะครับ แต่ว่านี้เราใช้ได้แค่หินก่อนนะ ซึ่งในเกมนี้เนี่ยก็ เป็นระบบแบบว่าอัพเลเวลถึงจะสามารถปลดล็อกใช้อาวุธได้นะครับ ในส่วนต่อไปเนี่ยเราจะมาดู craft อะไรดีนะ อืม โอเคผม craft เป็นไอ้นี่ก่อนแล้วกัน เป็น saber หินนะครับ ให้ตายสิฉันไม่มีหินอีก อี ขุดมานะครับ อีกก้อนหนึ่ง เครได้แล้วนะครับ craft แบบนี้นะครับ saber โอเค ใครมีความคิดเห็นว่าอุปกรณ์ไหนเนี่ยดีที่สุดนะครับก็สามารถคอมเมนต์บอกผมได้นะผมก็ไม่ได้เก่งหรอกนะครับก็เล่นสนุกสนุกนะครับ โอเคก่อนจะไปก็ขุดหินไปเอ้ยมีซอมบี้ติดไฟด้วย Jesus เอาละ เราจะทำการ craft axe มานะครับโอเค ตอนนี้ของผมเยอะมากเลยนะครับ ไม่รู้จะเอาไปไว้ไหนนะฮะ โอ้ตอนนี้รู้สึกว่าใกล้จะกลางคืนนะครับ ผมก็มานอนก่อนละกันนะครับตอนคืนเกมนี้เนี่ยอันตรายมากๆนะครับ อันตรายพอๆกับลงถ้ำเลยนะฮะ <laughs> เอาละตอนเช้าแล้วเนี่ยเราเดินมา ล่าวัวตรงนี้นะครับเพื่อเราจะทำเป็น saddle เนาะ โอเคตอนนี้เหมือนอุปกรณ์ผมจะเพียงพอแล้วนะครับเรา craft ตัว craft มาก่อนแล้วก็ craft แบบนี้นะครับ ชึบมาเมื่อกี้เราดูสูตรมาเรียบร้อย โอเคนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยผมจะ craft เป็น tool belt นะครับอันนี้ก็สามารถบรรจุอุปกรณ์ไว้ใน tool belt แล้วก็เราสามารถสวมใส่ได้นะครับ ของที่เราต้องใช้เนี่ยก็แน่นอนครับ หนังวัวเหมือนเดิม เข็นฆ่าพวกวัว ขอโทษนะ เฮ้ย เอาเราได้อุปกรณ์มาครบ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 แล้วนะครับ เอ่อเดี๋ยว string มันไม่พอ โอเค craft มาเลยนะครับแบบนี้แล้วก็สามารถสวมใส่ไปได้นั่นเองนะครับกดไปที่ bubble แล้วก็กดแบบนี้เลย จากนั้นก็สามารถกดตัว R นะครับเพื่อสวมใส่อุปกรณ์ไว้ใน tool belt ได้นะครับ ครับมาตอนแรกเนี่ยก็ใส่ได้แค่สองชิ้นนะเดี๋ยวใส่อะไรไปดี ใส่เป็นเกราะนะครับแล้วก็ shoes โอเค หิวน้ำซะเหลือเกินกระหาย โอ้ย เอาละ สงสัยได้เวลาออกผจญภัยนะครับเดี๋ยวขออนุญาตไปจับม้าก่อนละกัน ชอบม้าชอบม้า รู้สึกนะครับว่าม้าตัวนี้เนี่ยมันค่อนข้างที่จะดื้อเลยนะ กว่าจะขึ้นได้เนี่ยค่อนข้างยากเลย เอ้ยอย่าดื้อสิ โอเค ตอนนี้เราได้ม้ามาเรียบร้อยแล้วนะครับ ได้เวลาออกเดินทางกันแล้วนะครับ ตัวนี้ทั้งไม่วิ่งเร็วแล้วก็กระโดดก็ไม่สูงมากนักนะครับ <laughs> ห่วยแตกชะมัด เอาล่ะ ออกไปจนภัยได้นะครับ ผมเนี่ยวิ่งมาสักครู่เดียวก็เอ่อเจอเป็นเต็นท์อีกแล้วนะครับ ก็พอจะมีของดีอยู่บ้างนะครับสำหรับเต็นท์ชาวบ้านนะฮะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกัน ตรงนี้มี med kit นะครับ อันนี้ผมไม่แน่ใจว่าเป็น med kit อะไรนะ โอ้ได้เป็น diamond นะครับ แล้วก็ได้เป็นทองด้วย โอเคจำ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 โบะ แล้วก็มีชุดเกราะนิดนึงนะครับ เอาละ เรา เอ่อไปทางไหนดี ด้านหลังแล้วกันนะฮะ โอเค เหมือนฝั่งนู้นนะครับ จะมีหมู่บ้านอยู่นะ เดี๋ยวเรา ลองไปเบิ่งแหน่ เบิ่งแหน่ อุ้ย มังกรแดงนะครับทุกคน โห คือถ้ามันโจมตีเรานี่ one shot แน่นอนนะครับ เดินทางมาถึงหมู่บ้านนะครับ ก็ อย่าลืมที่จะกด save redstone นะครับ ที่นี่ที่ไหนเนี่ย โอ้ยมืดมาก เอาละ ไปกันเจ้าม้า โอเค ตรง Blacksmith นี่นะครับ ผมก็แวะดูแค่ตรงนี้ก็พอเนาะ นี่มีชุดนะครับ แล้วก็มีเป็นพวก พวกนี้นะครับ ตอนคืนแล้วสิ นอนก่อนนะครับผม ซึ่งพวกอุปกรณ์ iron หรือว่าไอชุดหมาเมื่อกี้นะครับ ก็สามารถเอาไปย่อยได้นะครับ ได้ iron ค่อนข้างเยอะเลยนะครับ เอาละตอนเช้าแล้ว ผมจะเดินทางขึ้นไป ด้านบนนะครับ เมื่อเมื่อกี้เราวิ่งผ่านเป็น ตัว tower นะครับ เดี๋ยวผมจะไปเอา อี พี สักนิดนึงนะครับผม เอ่อทำไมมันขึ้นไม่ได้วะเนี่ย เฮ้ย เอาล่ะ เราต้องเสี่ยง รู้ว่าเสี่ยงแต่คงต้องขอลองนะครับ มันไม่น่าจะเห็นเรานะมังกร อย่านะน้อง ชึบเราก็ต่อไปแบบนี้เลยนะครับ โอเค รีบเอารีบไป ถ้าเป็น tower แบบนี้น่าจะ บอสมันน่าจะอยู่ใต้ดินนะครับ ก็หวานเจี๊ยบนะฮะ ชึบโดรีบโดรีบโด ได้สิ่งนี้หน่อยก็ยังดีอะเลเวล โอเค รีบไป เรียบร้อยแล้ว รีบรีบ รับลิสมา กระโดดแบบ Dream <laughs> I don't know why the why the why the คนภาคเป็นบ้านะครับ โอเค ไป เราเดินทางมาตรงนี้รู้สึกว่าจะเจอเป็น tower อีกที่หนึ่งนะครับ เดี๋ยว กินน้ำก่อนนะครับผม เอาละ up level skill นิดนึงนะครับ defense ไปก่อนเลย โอเค เราเดินทางไป tower กันดีกว่านะครับ ตอนนี้เหมือนจะใส่ชุดโซ่ได้นิดนึงนะครับผม ยังใส่ชุดเหล็กไม่ได้นะ ส่วนเจ้าตัวสีแดงที่อยู่ข้างหน้าเรานะครับ ถ้าเราทำเสียงดังเมื่อไหร่เนี่ย มันจะวิ่งมาโจมตีเรานะครับ แต่รู้สึกว่า ผมนั่งม้าผ่านเนี่ย มันก็จะไม่วิ่งไล่เนาะ เอาละตรงนี้มีกรง spawn creeper นะครับ แล้วก็มีซอมบี้ skeleton โอเค ผมไม่น่าไหวหรอก เอ่อ ซอมบี้ เอ้ย แมงมุม นี่เนี่ย เป็นแมงมุมถ้ำด้วยนะครับ แมงมุมพิษเลยตัวนี้ อันตรายมากนะครับ สำหรับการลง tower เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย เดี๋ยวผมจะ เอ่อ เอาไงดี สักหน่อยแล้วกันนะครับ แต่ว่า เอ้ย น้องเปอร์ น้องเปอร์ นี่เนี่ย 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 เอาละ เดี๋ยวผมจะขึ้นไปเอา อี พี ด้านบนนิดนึงแล้วกันนะครับผม เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเที่ยวนะ ซึ่งบอกเลยนะครับ สำหรับเกมนี้ต้องระวัง skeleton เป็นอย่างมากนะครับ เพราะว่ามันยิงหัวเราไม่กี่นัดเราก็ตายแล้วนะครับ อาจจะสองมั้งถึงสามนัดนะครับ เราก็ตายได้เลยนะครับ ต้องระวังเป็นอย่างสูง เอาล่ะ ผมอยากรู้ว่าชั้นรองลงไปเนี่ยมัน โอเค มีแมงมุมพิษอยู่นะครับ เข้าไปตีได้ไหม โอ้โห มันเกิดวะ เอา เจี๊ย โอ้โห มันกัด ช่วยฉันด้วย น้องนิ่ม น้องนิ่มช่วยฉันด้วยสิ โอเค ก็ยังชั่วนะครับ นึกว่าจะเตยซะแล้ว เดินออกมาทำไมเนี่ย ชุบ เชี่ยตก นี่แน่ เข้ามาดี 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 ยังไม่ตายเหรอ ยังอีก ยังไม่ตัดอีก <laughs> อะไรคนอะไรตบมุกตัวเอง เอาละผมรู้สึกว่าเดี๋ยวเรา เฮ้ย มันไปขึ้นไปอยู่ด้านบนได้ไงวะ เราไม่ค่อยพร้อมสำหรับ tower เท่าไหร่นะครับ ผมไม่ค่อยมี skill ในการขึ้น tower เท่าไหร่นะครับ creeper ก็ระเบิดอีก เอาละ เรารีบออกจากที่นี่ดีกว่านะครับ โอเค up up defense อีกเวลเดียว เท่านั้นก็สามารถ อัพเป็นเลเวลแปดแล้วก็ใส่ชุด iron ได้เลยนะครับ อขออนุญาตดู เออเออเออ โห เราไปเก็บเวลที่อื่นดีกว่า น่าจะปลอดภัยกว่า เอาละอาชาของฉันไปกันเลย เฮ้ยกับกับ โอเค ผมมาเก็บเวลอีกสักหน่อยหนึ่งนะครับ เราจะได้เลเวลแปดแล้วก็เราจะไปอัพในส่วนของ Defense นะครับ แล้วก็สามารถสวมใส่ชุด iron ได้นั่นเองนะครับผม ตีก้นหมูอย่างนี้เลย โอเค ได้เรียบร้อยนะครับ อัพไป แล้วก็ใส่ชุด iron กันนะครับ เอาล่ะ ในส่วนต่อไปเดี๋ยวผมจะ craft เป็นหมวกนะครับ แล้วก็โล่เหล็กนั่นเองนะครับ ชึบ โล่เหล็กแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็เป็นส่วนของหมวก เราก็ เข้าสู่ยุคเหล็กเต็มตัวแล้วนะครับ ยังสิ <laughs> อุปกรณ์เรายังหินอยู่เลยอะ่ะ ช่างมันเถอะนะครับ ไป เราเดินทางกันเลย เออ ทุกคนจริงๆแล้วเนี่ยตัวเออ เราเราสามารถกดเรียกม้าได้ยังไงนะครับ ใครรู้ก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะครับ ผมพยายามแล้วก็ไม่แน่ใจว่ามันกดยังไงนะ ตรงนี้มีเต็นท์อยู่นะครับ ลอง เฮ้ย <laughs> ทำไมลูกตามันเป็นยังไงนะนั่นนะ เฮ้ย โอเค เต็นท์นี้รู้สึกว่าจะมี medkit นะครับ โอ้ย ของดี โอเค แล้วก็ชุดเกราะนะครับ ชุบ และ โอ้ย diamond นะครับ Silver Ingot แจ่มแมวนะครับ ตอนนี้รู้สึกว่าใกล้จะกลางคืนแล้วนะครับ ขออนุญาตนอนที่นี่ละกัน ชึบก่อนจะนอนนะครับ เรา craft เป็นแหวนก่อนนะครับผม ก็ใช้เป็นบล็อก lapis แบบนี้นะครับ แล้วก็ใช้ ทอง โอเคแบบนี้เลย แล้วก็ใส่เข้าไปครับผม เรียบร้อย เอาละทีนี้เราก็พร้อมออกเดินทางแล้วนะครับ ไป เราจะเดินทางไปทางไหนดี อืม เดี๋ยวผมเอา redstone ไปด้วยแล้วกันนะครับ เผื่อเราได้ใช้ craft เป็นแหวน speed ในอนาคตนะ เอาละผมตัดกลับมานะครับ ผมมา craft เป็นแผนที่นะครับ ก็ใช้เป็นเข็มทิศแล้วก็มันเรียกว่าสมุดจดบันทึกหรือเปล่า เมื่อกี้อะ ช่างมันเถอะ ใช้สองชิ้นนั้นนะครับ ก็สามารถ craft เป็นแผนที่ได้นั่นเองนะครับ เอาล่ะ แล้วเราก็ mark จุดตรงนี้ไว้ เป็นเอ่อ village นะครับ โอเค ไป เดี๋ยวเรา ออกผจญภัยกันต่อเนื่องเลยนะครับ ต่อเนื่องตรงไหนวะ เราอยู่ที่เดิมตลอดเลยนี่หว่า โอเค เดี๋ยวเราผมจะเดินไปทางนู้นแล้วกัน เผื่อเจออะไรดีๆนะครับ เฮ้ย เหมือนตรงนู้นจะเป็น หมู่บ้านแฮะ ผมจำได้ว่ามันไม่เชิงหมู่บ้านนะครับ เออตรงนี้มีต้นไม้ยักษ์ โอเค แล้วก็มี เอ่อ รูปปั้นหินนะครับ โอ้ตรงนี้มีเสาวาร์ปด้วยนะครับ เฮ้ยทุกคน สังเกตดูนะครับ ตรงบนกองทรายมีกระดูกมังกรอยู่นะครับ น่าจะเป็น tier สอง tier สามได้มั้ง เอาล่ะผม save ไว้ก่อนนะ เอาล่ะ เฮ้ เดี๋ยวเวลาไปเอากระดูกมังกร ดื่มน้ำก่อนแล้วกันนะครับ ผมว่าวิ่งไปตรงๆเนี่ยน่าจะโดนไอ้พวกนี้แทะนะครับ แล้วก็ตอนนั้นมีบ่อลาวาอยู่ด้วยค่อนข้างอันตรายเลยนะ เดี๋ยวเราจะวิ่งอ้อมไปแล้วกัน โอเคย่องย่อง ย่องเบาโจรย่องเบา ทางสะดวกนะครับ วิ่งยาวซัดยาวเลย จังหวะนี้ดันโลเลย วิ่งวิ่งเอากระดูกมังกร อันนี้ก็เป็นครั้งแรกที่ผมได้กระดูกมังกรนะครับ จัมโบ้ จัมโบ้ ตัวเล็กมากนะครับ น่าจะเป็น tier สอง tier สามนี่แหละ ชึบใช้มือเปล่านะครับ โอเค เป็น tier อะไรวะ ก็มีกิฟฟอนบินอยู่ด้วย เอาละ เราแวะหมู่บ้านนี้สักนิดนึงนะครับ ดูรอบๆด้วยนะครับ เผื่อมีมังกรอยู่แถวๆนี้ โอเค ทางสะดวก คืนนี้เราก็ พักที่นี่ก่อนละกันนะครับ โอเค ชุบจัดของนิดนึง ปิดเพื่อความปลอดภัย สำหรับคลิปนี้นะครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับ แล้วเจอกันตอนหน้าครับผม บ๊ายบาย ขอบพระคุณทุกๆคนที่รับชมกันด้วยนะครับ จุ๊บๆ ไปแล้ว